ไมเกรนคืออะไรแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรวันนี้เราจะได้คุยกับรองศาสตราจารย์ดรอภัยพันทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นผมกำลังจะพูดถึงเอาว่าปวดหัวก่อน คำว่าปวดหัวทั่วไปก็แย่ละ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าปวดหัวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเราจะเรียกไมเกรน
เออ
ได้ไหมฮะ
ก็คงไม่ใช่ค่ะเพราะว่าปวดหัวนี่มันมีสาเหตุเยอะแยะไปหมด
โอ
เช่น
้
ถ้าเราเป็นไข้หวัด
เป็นไข้หวัด
มีไข้สูงก็ปวดหัวได้
ความร้อนขึ้นสูงก็ปวดหัวได้อ่าฮะ
อ่า ค่ะ หรือไปยืนตากแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าในที่แจ้งนานๆก็ปวดหัว
ก็ปวดอ่าก็ปวดหัวได้
อ่าฮะ
หรือใช้สายตาเยอะๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
ก็ปวดหัวได้
โอ้
หรือเครียดมากๆก็ปวดหัวได้
ถูกตีหัวมาก็ปวดหัว
ก็ปวดหัวได้หิวข้าวเยอะๆก็ปวดหัวได้เคยไหมฮะถ้าหิวข้าวมากๆแล้วปวดหัว
โอ้ เออเออตาลายอ่ะโมโหหิวอะฮะ
ตาลาย ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นปวดหัวนี่มันมีเยอะแยะไปหมดอะนะฮะ
หลักๆมันจะมาจากอะไรฮะ
หลักๆเนี่ยมาจากความเครียด
อืม
เครียดนี่จะเป็นสาเหตุใหญ่นะฮะ
อืม
ที่ทำให้เกิดอาการปวดหัว
คืออาการคือเส้นเลือดมันมัน
อันนั้นเป็นไมเกรนเลยถ้าสมมุติว่า
โอ้
เส้นเลือดในสมองขยายตัวเนี่ยนะฮะแล้วเราปวดแบบตามการจังหวะการเต้นของหัวใจเนี่ยปวดแบบตื้อๆแล้วก็รู้สึกตุบตุบตุบอยู่ในหัวอะไรเงี้ย
อืม เพราะฉะนั้นอาการปวดหัวกับไมเกรนนี่ต้องแยกกัน
อันนั้นไอไมเกรน อ่าแยกกันค่ะ
อ้าวถ้างั้นเอาเอาอีกครั้งนึงฮะอาจารย์ครับอาการของไมเกรนคือการ
ไมเกรนนี่ มันจะปวดหัวแบบได้หลายแบบเหมือนกันบางคนบอกปวดข้างเดียวแล้วก็ปวดมาที่กระบอกตาหรืออะไรอย่างเงี้ยหาซีกเดียว
อืม ซีกเดียว
มันไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะปวดสองข้างก็ได้
อ่าฮะ
หรือคนที่ปวดหัวข้างเดียวอาจจะไม่ใช่ไมเกรนก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมอืมแล้วแล้วยังไงจะบอกว่าไมเกรนเป็นยังไงฮะ
อ่า อ่าก็อันนี้ก็ต้องได้รับการวินิจฉัยจากหมอก่อนนะฮะเพราะบางทีถ้าเราอ่านหนังสือเยอะๆใช้สายตาเยอะๆเราก็ปวดหัวได้นะฮะอาจจะปวดข้างเดียวก็ได้นะอันเนี้ย
ครับ อ่าฮะ อืม
หรือสายตาสั้นสายตาเอียง แล้วเราไม่ได้ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าก็จะมีปวดหัวได้
ก็ปวดหัวได้ หรือเรามีการอักเสบที่ฟันปวดฟัน
อืม
มันก็มี refer pain ที่เราเรียก refer pain เป็นเป็น
ไปที่สมอง
อาการปวดที่มันตามกันมาไปข้างบนก็ได้
อ่า โอ
เช่นปวด้ฟันข้างนี้เดี๋ยวมันขึ้นมาข้างนี้มันก็ปวดหัวข้างเดียวได้เหมือนกัน
อ๋อเมื่อยต้นคอก็ปวดหัวได้
นะฮะ ใช่ค่ะ
เออหลายสาเหตุ
มันอ่ามันหลายสาเหตุทีนี้ถ้าจะถามว่าเป็นไมเกรนไหม
อืม
เอออันนี้ก็ ถ้าสมมุติว่าเราปวดหัวแบบลักษณะที่ว่านะคะ
ครับ
อาจจะปวดข้างเดียวหรือสองข้างและปวดแบบตื้อๆคิดอะไรไม่ออกอะไรไม่อยากทำอะไรอ่า
ตื้อตื้อ อ่าอ่าฮะ
แล้วก็มีลักษณะอ่อนเพลียมีคลื่นไส้อาเจียนบ้าง
ครับ
หรือบางคนเห็นมีอาการนำมาก่อนก่อนที่จะปวดปวดหัวเช่นเห็นเหมือนแสงแฟลชเวลาเรา เราถ่ายรูปอะ
ตาลาย
มันมันเห็นเป็นแสงเลยค่ะ
เหรอฮะ
แสงเป็นแวบ
แวบมา
แวบอย่างเงี้ยนะคะหรือตาลายก็มีหรือบางคนตาแบบมองไม่เห็นไปชั่วครู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮะ เห็นเป็นดาวขึ้นมาเลยอย่างนั้น
เออคงไม่ถึงกับดาวอะนะคะแต่มันจะเป็นแสงแวบมากกว่านะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้เราเรียก Aura เป็นอาการนำของไมเกรนนะคะ
อืม แล้วปวดนานๆปวดเป็นประจำนี่
แล้วก็มันมันจะปวดเอ่อจริงๆมันมันก็ปวดได้ สามสี่ ชั่วโมงหรือยี่สิบชั่วโมงหรือบางคนอาจจะปวดเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยก็ได้หรือบางคนปวดนานเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่แต่ละคนแล้วแต่สิ่งแวดล้อมแล้วแต่
อืม
สิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาอะฮะค่ะ
สภาวะความรุนแรงเพราะฉะนั้นไมเกรนจะถือเป็นโรค
ก็ก็เป็นโรคชนิดหนึ่งเป็นโรคไมเกรนนะคะ
แต่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ
ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อหรืออะไร
เกิดจากอะไรฮะ
เขาบอกว่าเกิดเนื่องจากว่ามันมีสารชนิดหนึ่งหลั่งในสมองและทำให้หลอดเลือดขยายตัว
หลอดเลือดที่อยู่ในบริเวณศีรษะ
ที่ในบริเวณหัวนั่นแหละฮะศีรษะนะขยายตัวในนั้นฮะ
เอ่อมันในบริเวณกะโหลกศีรษะขยายตัวอ่าฮะ
มันก็เลยเกิดอาการปวดหัวขึ้นมาได้
อือฮึแล้วมันขยายทำ
อ่าคือบางบางคนเขาก็บอกว่า มันอาจจะ มีอาการทางสมองอะนะคะ
ครับ
อย่างที่เราบอกว่ามีอาการนำเนี่ยมันก็เป็นอาการของทางสมองซึ่งเขาเขาเดาสาเหตุเอาไว้ว่าเขาคาดว่านะคะ
อืม ครับ
ไมเกรนเนี่ย มันเกิดจากหลอดเลือดหดตัวก่อน
อืม
แล้วในช่วงที่หลอดเลือดหดตัวนะอาจจะทำให้เซลล์ได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่พอเลยมีอาการนำแต่ทีนี้ร่างกายเนี่ยร่างกายมันจะมีสิ่งที่ไปต่อต้านเสมอถ้าเกิดอาการหนึ่งมันก็จะต่อต้านอีกอย่างหนึ่งอ่าทีนี้พอมันหลอดเลือดหดใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อ่า มีปฏิกิริยาอีกทางหนึ่ง ครับ
มันก็จะหลั่งสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัวอ่าเพราะฉะนั้นพอมันขยายเยอะมันก็เกิดอาการปวดขึ้นมา
ขยาย อืม แล้วแล้วไมเกรนนี่จะปวดเป็นประจำประจำไหมฮะนั่น
อ่าบางคนก็ปวดเป็นประจำค่ะ
เช่นแบบทุกเช้าขึ้นมาจะช่วงนี้ก็จะ
ใช่ส่วนส่วนใหญ่ไมเกรนจะปวดตอนเช้า
อ๋ออ๋อ
ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยมักจะมีอาการ แล้วก็ไมเกรนนี่จะเกิดกับผู้หญิง มากกว่าผู้ชาย
เออนั่นสิผมกำลังสงสัยเพราะเพราะอะไร
อ่า ก็ ผู้หญิงอาจจะเก็บกดมากมั้งฮะ
<laughs> เครียดมาก
คือคือ
คิดมากอะฮะ
บางอย่างบางอย่างมันไม่พูดไงฮะเขาไม่พูดใช่ไหมฮะมันก็เก็บเอาไว้ในใจแล้วมันก็เครียดซึ่งความเครียดก็อาจจะสะสม
เออ ครับ อืม
แต่บางทีเขาก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะกรรมพันธุ์ด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
เพราะว่าถ้าพ่อแม่เคยเป็นไมเกรนอะไรเงี้ยนะ
อืม
ลูกก็มีโอกาสแต่ว่าจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมของเขาว่าเขาเครียดหรือเขาอะไรหรือเปล่าบางคนก็แสดงออกบางคนก็อาจจะไม่แสดงออก
อืม ถ้างั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าความเก็บกด
อืม
ความเครียดอาจเป็นสาเหตุของโรคไมเกรนได้
ค่ะค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นยิ่งต้องระวังอย่าไปเครียดอย่าไปนั่นเลยนะ
ค่ะ แล้ว
วิธีการดูแล
ค่ะแล้วก็มักจะเกิดกับวัยเจริญพันธุ์นั่นแหละค่ะ
วัยเจริญพันธุ์ก็คือหนุ่มๆสาวๆนะ
หนุ่มๆสาวๆวัยทำงานนะคะ
อือฮึอือฮึ
อ่า
ก็มันต้องคิดมาคิดหนักรับภาระเยอะเนี่ยอาจารย์
ค่ะ ทีนี้ของผู้หญิงเนี่ยทำไมถึงเกิดกับผู้หญิงเยอะเขาบอกว่าอาจจะมีฮอร์โมนเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
เพราะว่าคนที่เป็นประจำเดือนมักจะมีอาการปวดหัว
อือฮึ
ค่ะเป็นปวดหัวในช่วงก่อนมีประจำเดือนหรือในช่วงตั้งครรภ์
อ๋อ อ๋อฮะ
หรือในช่วงวัยทองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคาดว่า
เอ๊ะ
เวลาเราไปคลินิกวัยทองเนี่ยอาการหนึ่งที่เขาจะถามก็คือเป็นไมเกรนไหม
อ๋อเหรอฮะเออ
ค่ะ มีอาการของไมเกรนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีร้อนวูบวาบไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าไมเกรนในผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้
ครับ คนที่เป็นแล้วทิ้งเอาไว้ไม่รักษา
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไมเกรนไม่ได้ทำให้ถึงตาย
คือฉันปวดฉันก็กินยาแก้ปวด
อ่าใช่ค่ะ
ธรรมดาไป พอปวดก็กินไม่ปวดก็ไม่กิน
ค่ะ ค่ะ คืออาการเนี่ยมันไม่มีรุนแรงถึงกับว่าจะ
เสียชีวิต
เสียชีวิตแต่มันทำให้ทรมานไงฮะ
หงุดหงิดนะฮะ
คนที่ปวดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเอ่อมันจะมันจะทำอะไรไม่ได้ไงคิดอะไรก็ไม่ออกมัน
อืม อืมอืม
ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยเสียงานเสียการหมด
เสียงานเสียการ อารมณ์เสีย
ค่ะ
หงุดหงิดด้วย
ค่ะ
คราวนี้วิธีการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันนี้ก็คือให้ยาแก้ปวด
ก็จริงๆไม่ต้องใช้ยาก็ได้นะฮะถ้าเป็นไมเกรนเนี่ย
ครับ
ก็คือรักษาตัวเองเอ่อเช่นไปออกกำลังกาย
อ๋อให้ลืมไปซะ
การออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้เรา ลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะมันจะมีสารเอนโดรฟินหลั่งออกมามันก็ทำให้เกิดความสุขความเครียดก็หายไป
เปลี่ยนสมาธิ อืม อือฮึ
การออกกำลังกายนี่จะช่วยบรรเทาความเครียดอย่างมากเลย
ได้อย่างดีด้วยอ่าฮะ
อ่า ก็อันเนี้ยก็สังสรรค์กับเพื่อนฝูง
ครับ
ไปทานข้าวไปฟังเพลงร้องคาราโอเกะกันอย่างนี้มันก็อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะฮะ
อืม บางคนดื่มมาสิ
อ่ะอย่าดื่มสิถ้าดื่มอาการหนักเลยล่ะ
ยิ่งหนักเข้าใหญ่
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
อ๋อ
ทีนี้ยาที่ใช้รักษาโดยปกติเราก็จะทานพารา พาราเซตามอลนั่นนะฮะ
ก็ยาแก้ปวดทั่วไป
ยาแก้ปวดทั่วไป ถ้าพาราเอาไม่อยู่เราก็จะมียาแก้ปวดต้านการอักเสบที่
ครับ
สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งฤทธิ์แรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งสองสามตัวใช้ได้นะฮะ
อืม
คนที่ใช้ยาแก้ปวดไม่หาย
ครับ
ก็จะมียาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาพวก ergot alkaloid หรือพวก triptan
อ่า อ่าฮะ
พวกนี้ก็ฤทธิ์จะค่อนข้างดีแต่ว่าอย่างว่ายาทุกชนิดมีฤทธิ์ข้างเคียงหมดเลยนะฮะ
นั่นสิฮะกำลังจะบอกว่าถ้ามันปวดเป็นระยะเวลานานๆเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วต้องกินยาแก้ปวดตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ่อมันมันมันขึ้นอยู่กับความถี่ของการปวดไมเกรนด้วยนะฮะ
จะส่งผลอะไรครับ ครับ
อย่างคนที่นานๆเป็นที
เอาคนปวดทุกวันดีกว่าอาจารย์อ่า
ถ้าปวดทุกวันนี่หมอจะมียาป้องกันให้
ครับ
มันก็จะมียาบางอย่างที่ใช้ป้องกันได้นะฮะ
ป้องกันการปวด
ป้องกันการขยายตัวของ ป้องกันการหดตัวของหลอดเลือดในช่วงแรกเพื่อไม่ให้ร่างกายต่อต้านด้วยการขยายตัว
อือฮึ อ่า
นะคะ หรือ
ก็ต้องทานเป็นประจำ
เขา ก็ทานเป็นประจำ
อืม
ในขนาดที่ไม่ต้องสูงนักนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมียาบางอย่างนะคะที่สามารถที่จะช่วยได้
อืมอืม
นะคะ ในการที่จะป้องกันไมเกรน
อืมแต่อันนี้ก็ต้องทานเป็นประจำ
ที่ เราต้องทานเป็นประจำที่เอออย่างที่บอกว่ายามันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงนะคะ
นั่นน่ะสิผมก็จะถามว่าฤทธิ์ข้างเคียงมันจะออกผลอะไร
ทีนี้ ค่ะ ก็หลายอย่างฤทธิ์ข้างเคียงใช่ไหมคะ
อ่าไปที่ตับหรือเปล่าฮะ
มันอาจจะไม่ถึงกับไปที่ตับ คือคือโดยปกติเนี่ยเขาจะไม่ทานยาเป็นประจำหรอกเขาจะทานเมื่อปวดนะคะ
อืม
เมื่อรู้ว่าจะปวดเช่นคนที่มีอาการนำมาก่อนเนี่ยเขาก็จะรีบทานยาก่อนเลย
เอาแต่อาจารย์บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีอาการทานมีการทานยาป้องกัน
อ่า อ่ายาป้องกันคือถ้าทานยาป้องกันเอาไว้เนี่ยก็อาจจะป้องกันไว้สักช่วงหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้สำหรับคนที่แบบว่าไมเกรนเกิดถี่นะคะ
อ๋อฮะ
เช่นอาทิตย์หนึ่งเป็นสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
หรือบางคนอาจจะบอกอาทิตย์หนึ่งเป็นห้าวันเลยบางคนอาทิตย์หนึ่งเป็นเจ็ดวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออเนี่ยก็ต้องทานทุกวัน
ก็ต้องทานทุกวันฮะแต่ว่าถ้าอาการดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็อาจจะหยุดยาสักช่วงหนึ่ง
โอ้ ระยะหนึ่ง
ฮะ
ควรต้องหยุดไหมฮะ
ก็ก็ควรจะหยุดไม่ควรจะทานเป็นประจำ
อือหือแต่คราวนี้ก็คือการรักษามันก็เป็นการดูแลที่ปลายเหตุเป็นการบรรเทาอาการเฉยๆ
นะฮะ ปลายเหตุค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีการสามารถไม่มีความสามารถใดที่จะไปรักษาที่ต้นเหตุเลยเหรอฮะ
ต้นเหตุนี่เนื่องจากเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
อืมของแต่ละคนด้วยใช่ไหม
สำหรับไมเกรนของแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย สาเหตุอาจจะแตกต่างกันไป
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะลำบากที่ว่า
ครับ
จะไปรักษาต้นเหตุนะฮะ
อืม
แต่ว่ามันมีอันหนึ่งก็คือในระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย มันมีการหลั่งของสารชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่เรียกว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา
อือฮึ
ซึ่งสารตัวนี้มันจะไปกระตุ้นให้มีการหลั่งสารในสมองอีกตัวหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้หลอดเลือดขยายแล้วก็เกิดอาการปวดศีรษะขึ้นมา
ครับ
ถ้าเราลดระดับของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ตรงนี้ได้
อืม
มันก็จะไม่เกิดการปวดศีรษะ
อืมลดการหลั่งได้
ค่ะ
แล้วมันจะถาวรเหรอครับอาจารย์
มันก็คงจะไม่ถึงกับถาวรนะฮะ
อือฮึ
แต่อย่างน้อย มันก็ มันก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งสารที่เป็นสารที่กล่าวถึงเนี่ย ที เอ็น เอฟ อัลฟา เนี่ยมันก็เป็นสารที่เกิดขึ้นในระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
นะฮะ
จากจากสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะไอ้เจ้า BIM ที่เรารับประทานเข้าไปจริงๆมันก็คือเป็นอาหารทั้งหมด
เป็นอาหารทั้งหมด
ไม่ได้มีอะไรที่เป็นฤทธิ์ทางเคมีในการที่จะทำให้เกิดสารตกค้าง
ไม่มีค่ะเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับระบบภูมิภูมิคุ้มกันเท่านั้นคือจะไปปรับ
อืม
ให้เซลล์เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่ในสภาวะที่สมดุล
ครับ
เมื่อสมดุลมันก็เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เยอะขึ้น
อืม
การหลั่งของสารที่จะไปกระตุ้นให้ก่อให้เกิดการหลั่งของสารอีกตัวหนึ่งในสมองที่ทำให้หลอดเลือดขยายมันก็ลดลง
ครับ อือฮึ
ถ้าลดลงอาการมันก็จะค่อยๆหายไปดีขึ้น
ถ้ารู้อย่างนี้คนที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วมียาหมอที่สั่งมาแล้ว
ค่ะ
และจะรับประทานควบคู่กับ BIM
อันนี้ทานได้เลยเพราะว่า BIM คืออาหาร
อือฮึ
BIM ไม่ใช่ยามันไม่ตีกับอะไร
ครับ
นะคะ
สามารถทำได้
ทำได้
แล้วถ้ามันมีอาการดีขึ้น
ก็อันนี้ก็ให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยว่า
ควรจะลดยา
ควรจะลดยาหรือจะหยุดยาหรือไม่
สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งในการจะรับประทาน BIM คือ
อย่าหยุดยาทันที
อย่าหยุดยาทันที
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเกิดการรับประทาน
ค่ะ
BIM อย่างต่อเนื่องแล้วอาการดีขึ้นอาจารย์คาดว่าอย่างน้อยๆสักกี่มากน้อยถึงจะเห็นผล
เอ่อเท่าที่เจอนะคะที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
บางคนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผล
อืม
นะคะ
อือฮึ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ
อย่างช้า
อ่าก็คงประมาณ สามสี่ อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าอ่าฮะ
ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เขากินด้วยว่าเขาทาน วันละเท่าไหร่กี่แคปซูลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม คือถ้าทานอย่างต่อเนื่องแล้วผลดี
ค่ะ ค่ะ
อนาคตข้างหน้าอาจจะหยุดยาได้
ใช่ค่ะ
พอหยุดยาได้แล้วเราก็ต้องรับประทาน BIM อย่างต่อเนื่องต่อไปไหม
ค่ะแต่ทีนี้ BIM เนี่ยอย่างที่บอกว่าอาหารเสริมเนี่ยการแนะนำเนี่ยนะคะ
ครับ
การรับประทานก็คือว่าต้องทานอย่างต่อเนื่อง
อืม
แต่การทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทานทุกวัน
ครับ
นั่นก็คือคุณทานไประยะหนึ่งถ้าอาการดีขึ้นคุณลดลง
อือหือ
แล้วคุณก็สามารถที่จะหยุดได้ สักครู่ชั่วครู่ชั่วยามเช่นสองอาทิตย์สามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีอาการใหม่คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้
อืม อืม อือหือ ค่อยเริ่มรับประทานใหม่
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการดูแลสุขภาพในระยะยาวมากขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ